ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ มีชื่อช่องว่าชอบช่องเล็กๆช่องนี้อ้าว อ๋อ สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนกำลังสงสัยใช่ไหมว่าเนี่ยคือใคร ขอแนะนำตัวเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อบัวนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกใน YouTube ของบัวเลยเนาะ บัวก็จะมาบอกทุกคนว่า ช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของบัว การใช้ชีวิต แล้วก็อาจจะมีการออกกำลังกาย workout เอ่อ ต่างๆนานา ไปเที่ยวพาทุกคน เอ่อ ไปไหนต่อไหนกับบัวแล้วกัน คือทุกคนอาจจะเคยเห็นแบบช่องอะไรประมาณนี้มาเยอะ บัวก็ไม่รู้ยังไม่แน่ใจว่าช่องตัวเองจะเป็นประมาณไหน แต่ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ สำหรับบัว การที่บัวได้ลองมาทำเป็น ยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้ บัวคิดว่าสิ่งที่บัวอยากจะได้จากคนดูอ่ะ ก็คือบัวอยากให้ทุกคนเติบโตไปด้วยการแบบมีอะไรก็สามารถแชร์กันได้ แชร์ประสบการณ์ต่างๆนานาด้วยกันได้ แล้วที่บัวทำ บัวก็อยากจะ เก็บ เป็น memory ของบัวเอาไว้ว่าเออบัวเคยทำอันนี้อันนี้นะ ก็ อ่ะจริงๆก็ตื่นเต้นนะที่ จะได้แบบ เออลองเป็นยูทูบเบอร์กับเขาซะบ้าง <laughs> ก็ อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ ว่าเออบัวจะลงคลิปอะไรยังไงเมื่อไหร่เนาะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เอาจริงๆมันก็แบบแอบเขินๆอยู่นะ เพราะว่าถึงอยู่คนเดียวก็ตามมันก็ยังจะแบบ อืม แล้วเราจะพูดอะไรออกไปดี แบบทุกคนจะ ฟังเรามากน้อยแค่ไหน จะให้ความสนใจกับเรามากน้อยแค่ไหน แต่ก็อยากให้ทุกคน ลองดูเผื่อ จะชอบช่องเล็กๆช่องนี้นะคะ คืออ้าว ช่องของบัวลืมบอกเลยเห็นไหม ช่องของบัวเนี่ย มีชื่อช่องว่า ByBuaDiary นะคะ ใบบัวคือมันผันมาจากใบบัว เพราะว่าชื่อเต็มๆของบัวเนี่ยชื่อว่าใบบัว B A I B U A แต่ว่า ถ้าจะตั้งชื่อเป็นแบบใบบัวเลยมันก็จะแบบ ไม่คูลใช่ป่ะ ก็เป็นแบบ B Y ที่แปลว่าอาจจะแปลว่าโดย ก็นี่แหละคือชื่อช่องของบัวชื่อว่า ByBuaDiary นะคะ ก็มันก็เปรียบเหมือนว่าแบบ เออ เป็นบันทึกของของดิฉันของใบบัว ว่าเราได้ทำอะไรยังไงบ้างในช่องนี้ อยากให้ทุกคนติดตาม <laughs> มันหลวมอะเนาะ อยากให้ทุกคนติดตามเอาไว้นะคะ มีอะไรดีๆก็จะได้แชร์กันเนาะ เอิมบัวทำช่องนี้เนี่ย ถ้าดีไม่ดีตรงไหนสามารถแชร์กันได้เลยนะ แบบเออคอมเมนต์มาได้เลยว่าควรพัฒนาอะไรตรงไหน เพราะว่าอันนี้มันใหม่สำหรับบัวมากๆเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะให้ความสนใจแล้วก็มาดูบัวกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอให้ทุกคน มีความสุขแล้วกัน แล้วหวังว่า ทุกคนจะชอบ พูดซ้ำไปซ้ำมา <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ให้บัวด้วยนะคะ บุย นั่นแหละ โอเค